สวัสดีครับ Auto Update ในวันนี้ขอพาทุกคนไปชมโรงงานผลิตแบตเตอรี่ของ Mercedes-Benz ในประเทศไทย ภายใต้การดูแลของบริษัทธนบุรี Energy Storage Manufacturing จำกัด หรือ TESM นะครับ ซึ่งก็เป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่ที่ได้รับอนุญาตจาก Mercedes-Benz แต่เพียงผู้เดียว และมีพื้นที่รวมถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตารางเมตรอีกด้วย และก็ยังมีความสามารถในการผลิตแบตเตอรี่ที่ สามสิบ ชุดต่อวัน สำหรับโรงงานแบตเตอรี่ในประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในเครือข่ายการผลิตแบตเตอรี่ทั่วโลกของ Mercedes-Benz นะครับ โดยนับเป็นโรงงานผลิตแบตเตอรี่แห่งที่ หก ของ Mercedes-Benz ซึ่งในปัจจุบันนั้นมีเพียง เจ็ด แห่งทั่วโลกเท่านั้นนะครับ โรงงานนี้จะผลิตเพื่อรองรับความต้องการในประเทศและเพื่อส่งออก โดย Mercedes-Benz เนี่ยยังมีโรงงานทั้งในเยอรมนี สหรัฐอเมริกาและในจีนอีกด้วย เครือข่ายการผลิตแบตเตอรี่นี้จะตอบสนองความต้องการในตลาดอย่างยืดหยุ่นและมีประสิทธิภาพ เช่นเดียวกับการผลิตรถยนต์นะครับ ซึ่งกลยุทธ์นี้จะทำให้มีเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่ทันสมัยจากศูนย์กลางการผลิตในแต่ละพื้นที่ ทั้งยุโรป จีน และสหรัฐอเมริกา ไว้เพื่อพร้อมที่จะรองรับการดำเนินธุรกิจอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งยังเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของ Mercedes-Benz ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นตามแผนงานรถยนต์ไฟฟ้าของบริษัท ทั้งนี้โรงงานผลิตแบตเตอรี่ในประเทศไทยก็ได้เริ่มสายการผลิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา โดย TESM นะครับก็มีความพร้อมในการผลิตและทดสอบแบตเตอรี่ ทั้งสำหรับรถยนต์ Plug-in Hybrid และรถยนต์แบบ BEV ในการทดสอบและตรวจวัดคุณภาพของแบตเตอรี่ ภายใต้มาตรฐานการทดสอบระดับโลกของ Mercedes-Benz ทั้งในเรื่องของความทนทานภายใต้อุณหภูมิที่แตกต่าง การทดสอบเรื่องการสั่น การกันน้ำและกันฝุ่น รวมถึงการทดสอบฟังก์ชันและสมรรถนะของแบตเตอรี่สำหรับ TESM นี้นะครับก็ได้เริ่มต้นผลิตแบตเตอรี่ในรุ่น พี บี สามร้อย สำหรับรถยนต์ Plug-in Hybrid ในรุ่น C-Class E-Class และ จี แอล ซี ขนาดความจุ สิบสามจุดแปด กิโลวัตต์อาว ยังได้เริ่มต้นผลิตแบตเตอรี่ในรุ่น บี พี สี่ร้อย ขนาดความจุที่สูงขึ้นเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์อาว เพื่อให้เป็นแบตเตอรี่เจเนอเรชันใหม่สำหรับรถยนต์ Plug-in Hybrid ในรุ่น เอส ห้าแปดศูนย์ อี โดยเฉพาะอีกด้วย แต่ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดนะครับ นั่นก็คือการเปิดตัวยานยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ถือว่าเป็นเรือธงแห่งอนาคตของ Mercedes-Benz นั่นก็คือ Mercedes EQS 450+ AMG Premium ที่ Mercedes-Benz ประเทศไทย จะนำรถไฟฟ้ารุ่นนี้เข้ามาขายในบ้านเรา ซึ่งก็จะเริ่มการผลิตในปีหน้าอีกด้วยนะครับ และสเปคนั้นก็ต้องร้องว้าวเลยนะครับ นั่นก็คือเมื่อชาร์จเต็มเนี่ยจะสามารถขับได้ไกลถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี มีใครให้ไกลกว่านี้ไหมล่ะครับ ส่วนแรงม้าก็เบาๆครับ แค่ สามร้อยสามสิบสาม แรงม้า แรงบิดจัดจ้านมาก ห้าร้อยหกสิบแปด นิวตันเมตร ออกแบบมาเพื่อให้เป็นยานยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะเลยนะครับ มีความโดดเด่นด้วยกระจังหน้าสีดำเงาที่มีตรา Mercedes ขนาดใหญ่พร้อมตกแต่งด้วยดาวสามแฉก ไฟหน้านั้นก็เป็นแบบ digital light นะครับ ความสว่างระดับ High Resolution เลย ความละเอียดของแสงเนี่ยมีสูงถึง หก ล้านพิกเซลนะฮะ ส่วนไฟท้ายก็ดีไซน์โดดเด่นแปลกใหม่ และนี่ยังเป็นครั้งแรกนะครับ กับหน้าจอแบบ mbux Hyper Screen ที่ทำงานร่วมกับระบบปฏิบัติการรุ่นใหม่ล่าสุด mbux เจ็ด ที่มีขนาดความยาวแบบยาวที่สุดเลยนะฮะ ตอนนี้คือมีความยาวเต็มหน้าจอถึง ห้าสิบหก นิ้ว พร้อมรองรับเทคโนโลยี เอ ไอ อีกด้วย ภายในห้องโดยสารนั้นมีความดูดีเรียบหรูให้สัมผัสถึงความพรีเมียมแบบเต็มเปี่ยมเลยทีเดียว และนี่ก็คือก้าวแรกที่สำคัญของการเป็นผู้นำอุตสาหกรรมยานยนต์พลังงานไฟฟ้า และสร้างสรรค์โลกที่ดีขึ้นจาก Mercedes-Benz ส่วนใครที่อยากจะสัมผัสตัวจริงของ Mercedes EQS 450+ AMG Premium เตรียมพบกันได้ภายในงาน Motor Expo ครั้งที่ สามสิบแปด ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี ในวันที่ หนึ่ง ถึง สิบสอง ธันวาคมนี้ แล้วพบกันใหม่กับการอัปเดตข่าวสารในแวดวงยานยนต์ไปกับ Auto Update by Grand Prix Online สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ